สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ ริโอเลือกเคนเข้ารังผีดีกว่าวัดดวงโอซิเมนนะ โดยทางริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของทางแมนเชสเตอร์เต็ดนั้นขอเลือกแฮร์รี่เคนเสริมกองหน้ามากกว่าที่จะเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนในขณะนี้ โดยปีศาจแดงต้องการกองหน้าเบอร์เก้าเข้ามาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสองคนที่มาแรงก็คือเคนกับโอซิเมน แต่ทางริโอนั้นมองว่าหากให้เลือกระหว่างสองคนนี้ ขอเป็นดาวยิงจากทางสเปอร์ดีกว่า เพราะว่ารู้จักเกมพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดี และก็สามารถการันตีการทำประตูได้อย่างแน่นอน เราต้องได้กองหน้าเบอร์เก้าในการสร้างทีม และมีชื่อที่กำลังมาแรง โอซิเมน และก็เคน ท้ายที่สุดแล้วมันขึ้นอยู่กับเคน และก็แดเนียลเรวี ริโอได้กล่าวกับทางผ่าน YouTube Channel ถ้าทั้งคู่ตอบตกลงและต้องการจะทำให้มันเกิดขึ้น ผมคิดว่าแมนยูนั้นจะทำสำเร็จนะ ส่วนเรื่องราคาไม่อาจจะสูงจนเกินไปได้ พวกเขาจะได้ทุกอย่างจากทางเคน ให้เขาได้ทำในสิ่งที่ทำมาโดยตลอด ให้เขาได้ลงเล่นในแชมเปี้ยนลีก และแข่งขันแย่งแชมป์ลีกรวมถึงบอลถ้วย ทีมอยู่ในจุดที่ดีกว่าสเปอร์นั่นคือประเด็นนะ โดยโอซิเมนเป็นอะไรที่แตกต่างเขาอายุ ยี่สิบสี่ ปี ทำประตูในฝรั่งเศสและก็อิตาลี คว้าแชมป์ลีกของอิตาลี และรู้วิธีการคว้าแชมป์ลีก เขาเป็นกองหน้าเบอร์เก้าที่โดดเด่น ส่วนจะเล่นในพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่านั้น ไม่มีใครรู้ นั่นเป็นเรื่องของแมนยูที่จะต้องจัดการกับเขา นั่นเป็นความเสี่ยงที่ผมมองเห็น เขาไม่รู้จักลีก เขามีความสามารถที่ยอดเยี่ยม และก็โปรไฟล์ที่ดี เขาเก่งในกรอบเขตโทษ แต่ก็ยังมีปัจจัยที่ยังไม่รู้ เขาจะปรับตัวได้หรือเปล่านะ ถ้าให้ผมเลือกระหว่างสองคนนี้คงแฮปปี้เป็นอย่างมาก แต่ทางเคนเองก็สามารถจะการันตี ยี่สิบห้า ประตูต่อฤดูกาลให้กับคุณ แบบไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะทำได้หรือไม่ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ดูแล้วทางเคนก็น่าจะคุ้มกว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนนะฮะ ก็ราคาก็สูสีกันในขณะนี้ เรามาดูข่าวจอบมากันดีครับ เทนฮากไม่ตอบมาพูดอะไรเลยกับทางซิเย็คหลังเกมในครั้งนี้ โดยทางอีริกเทนฮากกุนซือของทางแมนยูไม่ขอเผยถึงบทสนทนาระหว่างเขากับทางฮาคิมซิเยชแข้งของเชลซีหลังจบเกมที่ทีมชนะไป สี่ต่อหนึ่ง ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทั้งคู่ทำงานร่วมกันที่อาแจ็คในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ ก่อนที่แข้งทีมชาติโมร็อกโกจะย้ายมาอยู่กับทางเชลซีและต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากหลังไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นมากมายนักโดยหลังจากจบเกมที่ทั้งคู่เจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เทนฮากเดินเข้าไปหาลูกน้องเก่าและก็มีการสนทนาและก็สวมกอดกันเมื่อถูกพูดถึงบทสนทนาระหว่างซีเย็กกับทางเทนฮากก็ได้กล่าวว่านั่นเป็นเรื่องระหว่างฮาคิมกับผมเรามีประสบการณ์ร่วมกันมากมายสิ่งที่สวยงามเป็นความผูกพันกันตลอดชีวิตเขาต้องลงเล่นทุกสัปดาห์นักฟุตบอลแบบนั้นมันมีช่วงเวลาที่รุ่งเรืองในอาชีพเขาต้องอยู่ในสนามได้สำหรับเกมสุดท้ายของฤดูกาลแล้วแมนยูนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางฟูลแลมส่วนทางด้านเชลซีจะลงเล่นในบ้านเช่นเดียวกันกับทางนิวคาสเซิลโดยจะลงสนามในเกมช่วงวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงเผยข้อมูลจูดเซ็นหกปีกับทางราชันค่าเหนื่อยบอกได้เลยว่าเพิ่มขึ้นทุกปีนะ โดยการที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นะฮะนักข่าวคนดังเปิดเผยนะว่าจูดเบลลิงแฮมอาจจะเซ็นสัญญายาวกับทางเรอัลมาดริดจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ส่วนค่าเหนื่อยจะเพิ่มขึ้นในแต่ละฤดูกาลในครั้งนี้ซึ่งแข้งทีมชาติอังกฤษนั้นเตรียมลงเล่นเกมสุดท้ายในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกับทางดอร์ทมุนด์ในช่วงวันอาทิตย์นี้เจอกับทางไมซ์โดยหากชนะจะได้แชมป์มาครองทันทีหลังนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนด้วยการมีทั้งหมด เจ็ดสิบ แต้มจากทั้งหมด สามสิบสาม เกมนำหน้าบาเยิร์นมิวนิกอยู่ สอง แต้มในครั้งนี้ โดยที่ผ่านมาเจอเจ้าตัวเนี่ยตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมมาอย่างต่อเนื่องกระทั่งล่าสุดมีการรายงานข่าวว่าตกลงย้ายไปเล่นกับทางราชชุดขาวเหลือเป็นแค่ทั้งสองสโมสรเจรจาเรื่องของค่าตัวกันให้เป็นที่เรียบร้อยนั้นโดยจะรอให้ช่วงซีซั่นนี้จบลงอย่างเป็นทางการซะก่อนโดยทางโรมาโน่เองก็ระบุข่าวนะว่าเบลลิงแฮมนั้นจะเซ็นสัญญากับทางเรอัลมาดริดยาวไปถึงช่วงปี สองพันยี่สิบเก้า ส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยนั้นจะเพิ่มขึ้นในแต่ละฤดูกาลรวมถึงโบนัสส่วนตัวของทีมกันอีกด้วย ซึ่งเบลลิงแฮมนั้นพลาดไปเพียงแค่ สอง เกมในบุนเดสลีกาซีซั่นนี้โดยทำไป แปด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์จากทั้งหมด สามสิบเอ็ด เกมโดยรวมทุกรายการทำไปทั้งสิ้น สิบสี่ ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์จากทั้งหมด สี่สิบสอง เกมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับ หาได้ไงปิดเทอมก่อนเพื่อนเลยนะแอนโทนีสอบพักยาว สอง เดือนอดเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ซะอย่างนั้น โดยการนี้แมนยูสอบแววช่วยใช้งานแอนโทนีในเกมพรีเมียร์ลีกนัดปิดซีซั่นกับทางฟูแล่มและก็ดวลแมนเชสเตอร์ซิตี้ชิงถ้วย เอฟ เอ คัพหลังสื่อผู้ดีรายงานข่าวว่าเจ้าตัวนั้นน่าจะพลาดลงสนามในช่วงสองเดือนนี้ โดยทางอินดิเพนเดนต์สื่ออังกฤษรายงานข่าวนะว่าแอนโทนีปีกของแมนยูอาจจะต้องพักยาวถึงสองเดือนเลยทีเดียวหลังบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวาจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดถล่มเชลซีไปสี่ต่อหนึ่งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาซึ่งดาวเตะชาวบราซิเลียนนั้นบาดเจ็บจะต้องโดนเปลี่ยนออกจากสนามหลังจากที่เล่นได้คร่าวๆครึ่งชั่วโมงเท่านั้นโดยเจ้าตัวนั้นจะเข้ารับการประเมินกันอีกทีหลังเอริกเทนฮากกุนซือปีศาจแดงได้เผยหลังจบเกมนะว่าตอนนี้ยังพูดยากนะว่าว่าเราจำเป็นจะต้องรออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนั้นเราจะได้รู้รายละเอียดมากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ โดยนอกจากอันโทนีแล้วนั้นแมนยูเองยังต้องลุ้นนะฮะอาการบาดเจ็บของลุคชอแบ็กซ้ายคนเก่งกันอีกด้วยหลังเจ็บหลังจนถูกถอดออกมาสักพักหนึ่งก่อนจะเริ่มกันต่อครึ่งหลังแต่คาดกันว่าจะไม่รุนแรงมากมายนักโดยแมนยูมีโปรแกรมลงเล่นพรีเมียร์ลีกนัดปิดฤดูกาลด้วยการเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับฟูแล่มในช่วงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ก่อนจะดวลกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับร่วมเมืองในศึก เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์วันเสาร์ที่ สาม มิถุนายนที่จะถึงนี้ อ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ก็จะได้เจอกับเขาอีกทีตอนช่วงปรีซีซั่นหรือไม่งานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูข่าวจอบมากันดีครับ อยู่ต่อได้ไหม เทนฮากเชื่อว่า เด เคอา เซ็นสัญญาใหม่กับทางแมนยูได้อย่างแน่นอนนะ ซึ่งงานนี้เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรที่มาแรงฟอร์มแรงแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชื่อมั่นว่าดาบิด เด เคอาผู้รักษาประตูชาวสเปนิชจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่เฝ้าเสาให้กับทางทัพปีศาจแดงกันต่อไป โดยนายทวันเลือดกระทิงดุจะหมดสัญญากับทางต้นสังกัดในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยพยายามจะเปิดการเจรจาเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่อย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังไม่สามารถจะตกลงกันได้ โดยหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้การพูดคุยต้องสะดุดนั้นก็คือ การที่เขาต้องลดค่าเหนื่อยที่ได้รับปัจจุบันจำนวนกว่า สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือราว สิบห้าจุดเจ็ดห้า ล้านบาทต่อสัปดาห์ เด เคอา นั้นย้ายจากทางแอตเลติโกมาดริดนะฮะมาเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด โดยหากการเจรจาไม่สามารถจะบรรลุผลสำเร็จได้นั้น หมายความว่าเกมพบกับทางฟูแล่มในลีกวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ อาจจะเป็นแมตช์สุดท้ายของเขากับทางต้นสังกัดในครั้งนี้ก็เป็นได้ งานนี้เองเทนฮากยอมรับนะว่าการเห็นโกลทีมชาติสเปนอยู่ทำหน้าที่เป็นนายด่านปราการสุดท้ายต่อไป และเชื่อได้เลยว่าการต่อสัญญานั้นจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ผมคิดว่าเราต้องการให้เขาอยู่ต่อไป และเขาก็อยากจะอยู่กับทีมเช่นเดียวกัน ดังนั้นผมคิดว่าเราจะหาทางออกร่วมกันได้ และผมไม่เคยแสดงความคิดเห็นว่าการเจรจาจะดำเนินการไปถึงขั้นไหนในครั้งนี้หรอกนะ ทางนี้ เด เคอา เองเพิ่งจะคว้าตำแหน่งโกลเด้นโกลนะฮะประจำฤดูกาลนี้ไปครอง แต่กระนั้นเจ้าตัวก็มักจะโดนวิจารณ์เรื่องการเล่นที่ผิดพลาดบ่อยครั้งทำให้มีการรายงานข่าวนะว่ากุนซือชาวดัชคาดหวังที่จะเซ็นสัญญาผู้รักษาประตูคนใหม่คนนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ สโคชี้โอกาสชัดของทางซานโชกับแมนยูในศึก เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศ โดยงานนี้ทางพอลสโคอดีตกองกลางของแมนยูมองว่าเจดอนซานโชมีโอกาสที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในศึกทาง เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้ดีในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนี้ ซึ่งอดีตทางดอร์ทมุนด์ถูกเอริกเทนฮากลงมาส่งลงมาเล่นเป็นสิบเอ็ดตัวจริงตรงริมเส้นฝั่งซ้ายในเกมที่เปิดบ้านถล่มเชลซีไปอย่างขาดลอยถึง สี่ต่อหนึ่ง โดยนัดนี้เจ้าตัวสามารถทำได้หนึ่งแอสซิสต์ในครั้งนี้ด้วย อย่างไรก็ตามในเกมนี้แอนโทนีปีกชาวบราซิลได้รับอาการบาดเจ็บจึงต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปจากทางสนามและน่าจะหายไม่ทันเกม เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศซึ่งทำให้สโคเชื่อว่าจะมีโอกาสสูงที่ซานโชจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแทนที่แข้งซัมบ้าทางด้านฝั่งขวาซึ่งเป็นฝั่งที่เขาถนัดกันอีกครั้งเมื่อคุณต้องการจะลงเล่นและบางครั้งคุณอาจจะโชคไม่ดีบ้างและคืนนี้มันเกิดขึ้นกับทางแอนโทนีแต่เขาเองก็มีคนเก่งๆที่เข้ามาแทนได้อย่างแรชฟอร์ดที่ลงเล่นเป็นตัวสำรองในค่ำคืนวันนี้และผมคิดว่าซานโชก็กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีกว่าที่เคยเล่นมาตลอดทั้งซีซั่นอีกนะ ผมเองรู้สึกเสียดายเล็กน้อยที่ซีซั่นของเขาเนี่ยจบลงไปทั้งที่กำลังฟอร์มดีแต่เขาก็ดูฟิตและกำลังฟิตมีความเร็วและดูมีความมั่นใจดังนั้นผมจึงเชื่อได้เลยว่าเขาจะได้ลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศอย่างแน่นอนในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับขอบคุณ